จตุทังมัคคยานผลญาณ ฌานะบารมีไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาพระคุณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา ชัยยะ ชัยยะ อิติปิโสภะคะวา มรณานุสติ ชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ เป็นพระขรรค์ชัยแก้วแผ้วทางพระนิพพาน จตุทังมัคคญาณผลญาณ ฌานะบารมีไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาพระคุณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา ชัยยะ ชัยยะ อิติปิโสภะคะวา อุปสัมมานุสติ ชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ เพ่งพระขรรค์ชัยแก้วแผ้วทางพระนิพพาน จตุทังมัคคญาณผลญาณ ฌานะบารมีไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาพระคุณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา ชัยยะ ชัยยะ อิติปิโสภะคะวา อิติปิโสภะคะวา
ตักชาติคืนมาเป็นพระเตมีใบ พระองค์ตั้งใจว่าจะตรัสเป็นพระ มิได้เจรจาด้วยพระชนหน้านี้
พระบิดาโกรธนักเหมือนดังอัคคี ใช้ให้นายสารถีเอาไปฝังเสีย เดชะบุญนั้นบ่มีเป็นอันตราย จึงรอดขึ้นไปถึงท้าวไทยสมเด็จโตสีโกสีจึงลงมาช่วยชีวิต จึงไม่ม้วยด้วยนายสารถี จึงได้ทรงผ้าสวดบวชตัวเป็นชี อยู่ในคีรีเขาแก้วหิมวัน อิติปิโสภะคะวา กัจจะคืนมาเป็นพระมหาชนก ตกในคงคานามณีเมขลา อุ้มผ้าไปไว้สวนแก้วอุทยานนาสีนารีเทวีลงคาละภาภูคาเสยราบุรี อิติปิโสภะคะวา กัจจะคืนมาเป็นพระสุวรรณสามทางเลี้ยงพระมารดาอยู่ใน ปัญญา วันพระเหิงนั้น Itipi so bhagavā กับชาติตื่นมา